ไป เดี๋ยวเราไปวอลกันเลยครับ เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้คนเรา
คนไหนบ้างคนไหนบ้าง
วันนี้อยู่กับพวกเราช่อง
แฝด
ส
ยอง
Channel
ครับผม
วันนี้อยู่กับแฝดสยองสอง
บอย
ในเฮ้วันนี้เราจะไปงานอะไรครับ
Open House มกรุงเทพครับ
ใช่ครับ วันนี้เราจะไปเป็นบอดี้การ์ดนะครับ ในงาน Open House ไอ้เหี้ยอย่าตีกู เออนั่นแหละดูคือแบบเราจะเป็นบอดี้การ์ดให้คนดังด้วยวันเนี้ย
อืม
อืมเรานัดคนดังมาแล้วด้วย
ช่องอะไร
ไม่บอก
ไม่บอก
ไปดูเองอืมเราจะควบคุมเขา
ดูเอง อืม อืม
แบบว่าคือเขาก็ดังไง
อืม
แล้วก็คือแบบว่าเดี๋ยวเด็กมาขอถ่ายรูป
ใช่
เราก็กีดกันเลยกีดกันเลย
กี่กัน กี่กันเลย
เออวันหนึ่งเรียกว่าสอง
วันสองเลขวันหนึ่ง
ว่าสาม โอเคดูวันนี้ดูวันนี้ด้วยดูรถเราด้วยเราก็จะแบบไปตรงนี้เลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง ไป เดี๋ยวเราไปวอลกันเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับ
นะครับนายท่านนายท่านเออ นี่อันนี้คือนายท่านของเราวันนี้นะครับ พอแล้วครับพอแล้วครับนายท่าน นี่คือนายท่านของเรา เคลียร์พื้นเคลียร์พื้นเลียเลียเอ
เพราะอากาศมันร้อนจริงๆเลยวันนี้
เชิญนายท่านออกมาเร็ว ระวังความปลอดภัยให้ด้วยนะครับ
นายท่านครับลงลงโอเคครับได้ได้
ได้ปะ
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับแบบนี้ได้ครับ
อากาศข้างบนมันดินดีจริงๆเลยครับเนี่ย ทำงานดีทำงานดี โอ้ย
ครับเนี่ยไม่ใช่
โอ้ยมันคนละที่กันใจเย็นอันนี้จะไปไหนเนี่ยโอ้ยรู้สึกร้อนมากเลยวันนี้
ร้อนนะครับ
ร้อนมาก
นี่นะครับคือบริการเราเป็น
มันจะยิ่งร้อนกว่าเดิมไหมครับ
บังแดดให้ครับ
บังแดดเหรอบังแดด
บังแดด
อันนี้จะไปไหนเนี่ยผมต้องมีงานทำอะไรบ้าง
ในในในท่านวันนี้ในท่านมีภารกิจจะต้องไปขึ้นเวทีใช่ไหมครับ
เอาขึ้นเวที
ใช่ครับเราก็จะคุมตัวในท่านไปโดยปลอดภัย
เพราะว่าเป็นดาราต้องพรางตัวไง คุมยังไงคุมยังไง
คือ คือในท่านนะครับรวยรวยมากๆเราต้องมาคอยคุ้มกัน
วันนี้คือแบบรวยมากเลยครับนายท่านเราอันนี้แขกรับเชิญจากช่องอะไรครับ
โมโตพาซ่า
นี่เฮ้คุณหน้าคุณตา
คุณตาคุณตา
วันนี้เราเป็นบริการให้หนึ่งวันนะครับ
เป็นบริการ
บอดี้การ์ด
บอดี้การ์ด
วันนี้นายท่านจะเป็นคนรวยหนึ่งวันไปครับนายท่าน
ทำไมคนเยอะจังเลย
ตอนนี้เราคุ้มกันความปลอดภัยอยู่ครับครับเฮ้ยมีคนแอบมอง
มีคนแอบมองไม่ได้นะ
มองไม่ได้ครับมองไม่ได้ครับโอ้ยน้องเฮ้ย ยิงทิ้ง
ไปมีอะไรให้กินบ้างวะ
ผมเก็บให้เรียบร้อยแล้วนายท่าน เฮ้ยกันรถให้ท่านหน่อยกันรถหน่อย เชิญครับเชิญครับตอนนี้เราเรากำลังจะส่งนายท่านเข้าโรงครับเฮ้ยไม่ใช่เขาเรียกสตู ลุยครับลุย เฮ้ย สนใจสนใจไหมครับสนใจไหมครับสนใจไม่สนใจ ทำไมนายท่านไม่สนใจเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้มาควบคุมตัวนายท่านเรียบร้อย เพื่อป้องกันการฉุดของเด็กๆในงาน Open House
ท่านของเรารวยมากครับเราป้องกันการ
ใช่ครับ
ขโมยครับ
วันนี้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Storyboard on Stage รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาเปิดประสบการณ์พร้อมก้าวทะยานสู่ passion กับผมต่อลาภพงพักครับและที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพิซซ่าโมโตพาซ่าครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพี่ซ่า
ทำไมมีแต่คนกินบริการผมเนี่ย
โอ้โหบริการนี่หล่อๆทั้งนั้นเลยฮะแย่งซีนพิธีกรกับแขกรับเชิญมากอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนี่เราก็อยู่กับพี่พิซซ่าโมโตพาซ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
A few moments later.
อ่ามาเชิญบริการครับ
มันหนักนะช่วยกันถือสิเออ ก็วันนี้ครับผมก็จะมาแจกเงินนะครับ
อ่ะยืนยืนยืนบริการยืนเลยครับ
บริการแย่งซีนกูอ่ะผมขอสี่คน
ขอเพลงโจ๊ะโจ๊ะครับ
ผมขอสี่คนเนี่ยเดี๋ยวให้บริการช่วยเต้นด้วยสี่คนสี่ร้อยใครเร็วป่ะ
มา มา เต้นครับเต้นครับเต้นครับ เต้นครับ เอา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเต้นเต้นเต้น ยังยังยัง
เมื่อกี้กูเหมือนเห็นลิซ่าแบ็คพิงค์มาว่ะ
น้องชื่ออะไร
มีแต่คนน่ารักอ่ะพี่ทีผมเลย
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราให้สี่คนสุดท้าย
เฮ้ยเดี๋ยวให้คนทายอันนี้ชื่ออะไรรู้จักเปล่า ชื่อโบ๊ทอันนี้ชื่อโบ๊ทอันนี้ชื่ออะไร ทำช่องชื่อว่าอะไร แล้วผมทำชื่อผมทำช่องอะไร กูนึกว่าจะเงียบถ้าเงียบนี่กูกัดแล้วนะ
ขอบคุณพี่พิซซ่ามากๆนะครับที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาถ่ายรูป
ขอบคุณครับผม
เอาซีนให้เต็มที่วันนี้อ่าหนึ่งสองสาม
ไม่กูใส่เสื้อขาวดำกันหมดแล้วครับ มันแปลกอยู่นะเอาดีๆถ้ามันทำสีขาวดำนี่คือจบไปละ
มามา
น้องมันแซวว่ามันบอกไม่น่าเลย
อะไรไม่น่าเลย
น้องบอกไม่น่าเลย
A few moments later.
เบียดเกินเบียดเกิน เบียดเกิน ถ่ายครับถ่ายอะไรครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่าย
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปตรงนี้เออ บี อาร์ เอส The Challenger
เฮ้ย
แน่นอนครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ครับพี่ไม่ได้ไม่ได้
แน่นอน
นะฮะนะฮะ
อย่าอย่าไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับเฮ้ย
เฮ้ยบริการเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ย
เนี่ยบริการทำหน้าที่เลยดิ
ไม่ได้
บริการไม่ทำหน้าที่เลยเหรอวะเนี่ย
เฮ้ย
กูเวอร์แล้วกูเวอร์กันแล้ว
โอ้ย โอ้
อ้าวพี่บ้าค่ะพี่บ้า
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไป
วหนึ่ง
สายสามสี่
วสอง
ที่รถนะฮะ
นาฬิกาเดินไม่ทันกูควรชนน้องเลย
วันนี้มีคนครับตอนนี้มีคน
นี่น้องก็มารอรับ น้องพี่ว่าน้องน้องว่าพี่น่ารักปะ เห็นไหมน้องเขาบอก
อ้าว
ท่านครับผมขออยู่ตรงนี้ก่อนครับ
อะไรครับ
อะไรนะอะไรนะ รู้จักพี่ที่เลี้ยงแมวที่มันน่ารักที่สุด
ใช่
อ่า
แมวชื่ออะไร
แมวชื่ออะไรเอา
พาพาพาไม่ได้ยินรู้จักหรือเปล่าล่ะ
ชื่ออะไรมาชื่ออะไร
หนูชื่อคอคอค่ะหนูชื่อเชอรี่
โอ้โหเสียง
ชอบเลย
เฮ้
อ๋ออ๋อหนูรู้แล้วหนูก็รู้จักพี่ที่ที่เป็นสายกันเราชอบกินเยอะๆใช่ไหม
โอ้โหเฮ้ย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 
ไอ้ไอ้ไอ้
เราจะเดินคุมตัวนะครับตอนนี้
เฮ้ยมันจะมีหลุมครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้คนเราวิ่งตามเรามาสิบแปดล้านทุกคน
สนุกกันเลย
เราต้องเราเราต้อง save ก่อนนะ save ความปลอดภัย
มีใจมันอันตรายกว่าปืนอีกเหรอ
โอ้ยมีใจอันตราย
อันตรายอันตรายครับอันตรายเฮ้ยรถสวยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คความปลอดภัยก่อนรถมีระเบิดเปล่า
มีใครหมุนหรือเปล่า
เล่นใหญ่เกิน
โอเคครับปลอดภัยครับปลอดภัย
ไหนคนไหนคนไหน
คนไหนมองคนไหนมอง ห้ามมองครับห้ามมอง ไม่ได้ครับ ตอนนี้เราอยู่ช่วงพบปะประชาชนนายท่านกำลังพบปะประชาชนอยู่ครับ ครับครับครับนายท่าน
ติดลิขสิทธิ์นะติดสัญญานะถ่ายไม่ได้นะ
เนี่ยมีทางครับ
บริการมันทำอะไร
เออบริการ
ยังไม่ทำอะไรเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายนี้ก่อน
เรารับหน้าแทนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมรับหน้าแทนเอง
โทรศัพท์สวยจัง
คนนะพี่ โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวลงโทษแล้วนะ
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
ถือถ่ายบูมแมลงให้หน่อย
ระเบิดหรือเปล่าถือเนี่ย
ระเบิดเวลา
ฮ่าฮ่าฮ่า หนึ่งสองสาม นายท่านใจเย็นใจเย็นนายท่านใจเย็น
อันนี้บริการเองไม่ต้องตกใจบริการบริการ
ใจเย็น ใจเย็นนายท่าน แหม นายท่านนี่ไม่ได้เลย
เอออันนี้อยู่มองเทพนะอยู่ปีสี่แล้วนะเนี่ย
เหรออ๋อใช่เหรออ๋อสวัสดีครับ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 
เออ
ไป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 
แล้ว
เฮ้ย
คนถ่ายอะไรอีกแล้ว
ไม่ได้ครับถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ครับยี่สิบครับลุยสิบ นายท่านปวดท้องเหรอครับ
ในท่านปวดท้องมาก
ปวดท้องโอ้โห ห้องน้ำห้องน้ำเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ไหม
ดูให้ดีนะ
ไม่มีครับเดี๋ยวผมลองที่ก่อนครับ
เอาไหนดีบอกเลย
อ่าห้องนี้ใหญ่ครับห้องนี้ใหญ่ครับ เป็นผมปิดประตูให้ครับปิดประตูให้ครับ โอ้โหโอ้ยนายท่านจัดชุดใหญ่วะอืมอืมโอ้โหอ๋อ นะครับขี้ขนาดนี้รถดูดซ่วมก็ร้องนะครับบอกเลย เสร็จยังครับ
ไปแล้ว
เสร็จแล้วครับ เป็นไงไม่ต้องล็อกผมดึงประตูไว้ให้อือหือในท่าน กินได้อยู่นะ
ตอนนี้มานั่งพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวตอนเย็นไปได้กัน
D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell them play that shit again, tell them that you like that. Like D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell them play that shit again, tell them turn up the bass. D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell them play that shit again, tell them.
ก็เย็นแล้ว
เย็นมาก
ภารกิจเราก็คือดูแลท่านพี่ซ่าที่เป็นลูกอภิมหาเศรษฐีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยเหนื่อย
เป็นไงวันนี้เหนื่อยปะ
เหนื่อยครับร้อน
เหนื่อยมากไอ้ไนท์ไม่เหนื่อยเลย
อันไหนไม่เหนื่อยเลยโอ้โหนั่งชิวๆอ่ะเห็นแล้วนั่งชิวๆอ่ะดูรอบๆอ่ะ
เออดูแล้ว
ดูรอบๆดูรอบๆ เป็นไงล่ะเห็นนั่งชิวๆคนรอบเลยเต็มเลย
อันนี้ก็คือมารอดูผมคนเดียวนะจริงๆอ่ะเออ
ใช่คือแบบเขารอดูผมกับพี่ซ่าสองสองช่องนี้หมดเลยโอเคครับคลิปนี้ก็จบแล้วครับผม
เห็นป่ะเขาบอกจบคลิปก็ตบมือครับ
เขาเขาเขาตบมือให้ผมนะครับทุกคน โอ้ คิดไปไกลเลยโอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ
นี่ปิดแบบปิดแบบโมโตพาซ่าอ่า
แล้วก็อย่าลืมนะครับไปกด subscribe ช่องผมด้วยชื่อว่า FADSAYONG นั่นเองครับ
เฮ้ยช่องอะไรพี่โมโตพาซ่า
โมโตบาซ่าครับเห็นไหมเราผมก็ลงคลิปเหมือนกันนะยังไงก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ
ใช่ อันนี้เป็นคนรวยหนึ่งวัน
ใช่เป็นคนเลยหนึ่งวัน
เป็นคนหัวรวยหนึ่งวัน
ใช่ ไม่ใช่
ใช่อ่ะอะไรพูดพูดอะไรหน่อยไหม หน่อย หน่อยโอเคตอนนี้บ๊ายบายครับปีหน้าอย่าลืมมากันเยอะนะ
ใช่
Open House มอกรุงเทพ
ใช่
สนุกและมันมากใช่
ก็ใช่
มันมากดูดูสาวๆเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ดูไม่ดูไม่ดูปิดเลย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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ